ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่จริงๆ แล้วเต็มไปด้วยความลับที่น่าทึ่ง Honda Jazz รถแฮชแบ็กรุ่นเล็กที่ครองใจผู้คนทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่ชาญฉลาด ความกว้างขวางที่เหนือคาดและความสนุกในการขับขี่ที่ไม่แพ้ใคร ตั้งแต่แรกเห็น Honda Jazz อาจดูเป็นเพียงรถเล็กสำหรับขับในเมือง แต่เมื่อคุณได้เข้าไปนั่งภายใน คุณจะรู้ทันทีว่ามันแตกต่างจากที่คิดไว้ทั้งหมด ภายในห้องโดยสารนั้นกว้างขวางเกินตัว ระบบเบาะ Magic Seat ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda สามารถพับยกหรือจัดวางได้หลากหลายรูปแบบเพื่อให้คุณขนของได้ทุกแบบไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สูงจักรยานหรือกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ทุกอย่างลงตัวราวกับรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่รักอิสระและการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ภายใต้ฝากระโปรงแจ๊สมาพร้อมขุมพลังที่ทั้งฉลาดและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือระบบไฮบริด อี เอช อี วี รุ่นใหม่ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดพลังงานอย่างน่าทึ่ง รุ่นไฮบริดสามารถสลับการทำงานระหว่างพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันได้อย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกเงียบสงบและมั่นใจในทุกเส้นทาง เหมาะสำหรับชีวิตในเมืองที่ต้องการทั้งความคล่องตัวและความประหยัด สิ่งที่น่าทึ่งคือแจ๊สสามารถให้ความรู้สึกเบาและคล่องตัว แต่ก็ยังมั่นคงและขับสนุกพวงมาลัยคมระบบกันสะเทือนนุ่มนวลและทัศนวิสัยรอบคันยอดเยี่ยมทำให้การขับขี่ทุกวันกลายเป็นเรื่องสนุก รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณสัมผัสถึงความสุขในการขับขี่ แม้ในเส้นทางที่ธรรมดา เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความเรียบง่ายแต่หรูหรา แผงหน้าปัดถูกออกแบบอย่างลงตัว หน้าจอสัมผัสรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้การเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลเป็นเรื่องง่าย ทุกปุ่มและฟังก์ชันอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก และกระจกหน้าที่กว้างรวมถึงเสาเอที่บางทำให้ภายในรถโปร่งโล่งและสบายตา รู้สึกเหมือนอยู่ในรถที่ใหญ่กว่าความจริง ในด้านความปลอดภัย Honda Jazz ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่รวมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนระบบช่วยประคองรถในช่องทางและระบบเตือนการออกนอกเลนเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล แต่สิ่งที่ทำให้ Honda Jazz แตกต่างจริงๆ คือ บุคลิกของมันมันเป็นรถที่มีชีวิตชีวาเป็นมิตรและพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อคนที่เห็นคุณค่าในความเรียบง่ายและความฉลาดขององค์การออกแบบ มากกว่าความหรูหรามันคือเพื่อนคู่ใจที่เข้าใจคุณและพร้อมปรับตัวให้เข้ากับทุกช่วงชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดขับคนทำงานในเมืองหรือคนที่กำลังมองหารถคู่ใจที่ทั้งใช้งานง่ายและไว้วางใจได้ Honda Jazz คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบมันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถเล็กก็สามารถให้ความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความสนุกได้อย่างลงตัว และนี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของ Honda Jazz รถที่ไม่จำเป็นต้องดังหรือฉูดฉาด แต่มันเก่งรอบด้านอย่างเงียบๆ และเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบในแบบของ Honda ติดตาม Turbo Car ไว้เพราะเรายังมีเรื่องราวลับๆของรถยนต์อีกมากมายรอคุณอยู่